สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูปอยใน EP ที่ 178 ค่ะ ครูปอยชวนมาอ่านเรื่องหนูกับกบด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆเขียนเลขกำกับบรรทัดนะคะ จะได้รู้ว่า เราชี้ถึงบรรทัดไหนเนาะครูปอยจะเริ่มจากนี่บรรทัดนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยหมายเลข1 2 3 4บรรทัดที่4เป็นย่อหน้าที่2แล้วเนาะ4ละ5บรรทัดที่6เป็นย่อหน้าที่3 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18บรรทัด เห็นไหมลูก เขียนตัวเลขกำกับบรรทัดนะคะ ตัวไม่ต้องใหญ่เนาะเท่าตัวหนังสือนะคะ มีทั้งหมด18บรรทัด เมื่อเด็กๆเขียนครบแล้ว18บรรทัดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านหัวข้อก่อนเนาะ หนู กับกบหัวเรื่องนะคะ หนูกับกบ บรรทัดที่1นะคะ หนูตัวหนึ่ง หนูตัวหนึ่ง วรรคหนึ่งครูปอยจะอ่านให้ฟัง2รอบนะคะ เที่ยวหากิน เที่ยวหากิน อยู่ตามทุ่งนา อยู่ตามทุ่งนา มันเจอกบ มันเจอกบ นั่งอยู่ริมบึง นั่งอยู่ริมบึง เกิดคุยถูกคอกันขึ้น เกิดคุยถูกคอกันขึ้น จึงตกลง จึงตกลง เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน บรรทัดที่4นะคะ นับแต่นั้นมา นับแต่นั้นมา กบกับหนู กบกับหนู ก็ไปเที่ยว หากินด้วยกัน ก็ไปเที่ยวหากินด้วยกัน ทุกเช้า ทุกเย็น ทุกเช้าทุกเย็น บรรทัดที่6แล้วนะคะ วันหนึ่ง วันหนึ่ง หนูพูด กับกบว่า นี่แน่ นี่แน่ เจ้าเพื่อนยาก เจ้าเพื่อนยาก เราก็คบกันมานานแล้ว เราก็คบกันมานานแล้ว แต่ที่ข้าลำบากใจ แต่ที่ข้าลำบากใจ ก็คือ เราจะไป หากินไกลๆหากินไกลๆไม่ได้ ไม่ได้ เพราะข้าเดินช้า เพราะข้าเดินช้า แต่เจ้า กระโดดเร็ว กระโดดเร็ว ข้าตามไม่ทัน ข้าตามไม่ทันบรรทัดที่9นะคะ กบจึงถามว่า กบจึงถามว่า ถ้าเช่นนั้น ถ้าเช่นนั้น จะทำ อย่างไร อย่างไร ดีเล่า ดีเล่า บรรทัดที่10นะคะหนูตอบว่า หนูตอบว่าเรามาผูกตีน เรามาผูกตีน ติดกัน ติดกัน เสียเถิด เสียเถิด กบก็เห็นดีด้วย กบก็เห็นดีด้วย บรรทัดที่11นะคะต่อมา ต่อมาหนูและกบ หนูและกบ ไปเจอบึงเข้า ไปเจอบึงเข้า กบดีใจมาก กบดีใจมากรีบกระโดดลงไป รีบกระโดดลงไป ว่ายน้ำเล่น ว่ายน้ำเล่น ฝ่ายหนู ฝ่ายหนู ต้องลอยคอ ต้องลอยคอ อยู่ในบึง อยู่ในบึง ไม่ช้า ไม่ช้า ก็ขาดใจตาย ก็ขาดใจตาย บรรทัดที่13นะคะขณะนั้นเองขณะนั้นเอง เหยี่ยวตัวหนึ่ง เหยี่ยวตัวหนึ่ง บินผ่านมา บินผ่านมา แลเห็นหนู แลเห็นหนู ตายในน้ำ ตายในน้ำ ก็บินโฉบลงมา ก็บินโฉบลงมา จับหนู จับหนู เอาไปกิน เอาไปกิน กบก็ลอยกบก็ลอย ติดเชือก ติดเชือก ขึ้นไป ขึ้นไป เป็นอาหาร เป็นอาหารของเหยี่ยวด้วยของเหยี่ยวด้วย อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ตกลงก็ตายทั้งคู่ ตกลงก็ตายทั้งคู่ เดี๋ยวเรามาอ่านคล่องเลยในครั้งเดียวเลยนะคะ หนูกับกบ หนูตัวหนึ่ง เที่ยวหากินอยู่ตามทุ่งนา มันเจอกบ นั่งอยู่ริมบึง เกิดคุยถูกคอกันขึ้น จึงตกลง เป็นเพื่อนกัน นับแต่นั้นมา กบกับหนู ก็ไปเที่ยวหากิน ด้วยกันทุกเช้าทุกเย็น วันหนึ่งหนูพูดกับกบว่า นี่แน่ เจ้าเพื่อนยาก เราก็คบกันมานานแล้ว แต่ที่ข้าลำบากใจ ก็คือเราจะไป หากินไกลๆไม่ได้ เพราะข้าเดินช้า แต่เจ้ากระโดดเร็ว ข้าตามไม่ทัน กบจึงถามว่า ถ้าเช่นนั้น จะทำอย่างไรดีเล่า หนูตอบว่าเรามาผูกตีน ติดกันเสียเถิด กบก็เห็นดีด้วย ต่อมา หนูและกบ ไปเจอบึงเข้า กบดีใจมาก รีบกระโดดลงไป ว่ายน้ำเล่น ฝ่ายหนูต้องลอยคออยู่ในบึง ไม่ช้าก็ขาดใจตาย ขณะนั้นเองเหยี่ยวตัวหนึ่ง บินผ่านมา แลเห็นหนู ตายในน้ำก็บินโฉบลงมาจับหนูเอาไปกิน กบก็ลอยติดเชือกขึ้นไป เป็นอาหารของเหยี่ยวด้วย อีกตัวหนึ่ง ตกลงก็ตายทั้งคู่ พอจบเรื่องนี้แล้วเรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ เรียนรู้คำศัพท์เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงใต้ภาพให้ถูกต้อง มีคำว่าหนูเนาะเดี๋ยวสอนสะกดก่อนหอนออูหนู กอโอบอกบ บออึงอบึงชอเอือกอเชือกชอโอบอโฉบ พออูกอผูตออีนอตีนหอยอเอียวอเหยียวเหยียวเอกเหยี่ยว หอนำยอนะคะ หอกับยอ สองตัวแรกนี่เป็นพยัญชนะต้นนะคะสระเอียจำได้ไหม A E ยมีวอแหวนเป็นตัวสะกดและมีวรรณยุกต์คือไม้เอก ทั้ง8ข้อนี้นะคะให้เด็กๆเอาคำมาเลือกเติมนะคะ ส่วนด้านล่าง จับใจความ อ่านเรื่องหนูกับกบแล้วเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องข้อที่1หนูกับจุดๆเป็นเพื่อนรักกัน ข้อที่1หนูกับจุดๆเป็นเพื่อนรักกัน ข้อที่2กบกระโดดจุดๆแต่หนูเดินจุดๆ ข้อที่2กบกระโดดจุดๆแต่หนูเดินจุดๆอันนี้จะอยู่ กลางๆเรื่องนะ ต่อไปข้อที่3กบผูกจุดๆติดกับตีนหนู ข้อที่3กบผูกจุดๆติดกับตีนหนู ข้อที่4จุดๆโฉบลงมาเอาหนูและกบไปกิน ข้อที่4จุดๆโฉบลงมาเอาหนูและกบไปกิน ข้อที่5กบกระโดดลงไป ว่ายน้ำในจุดๆข้อที่5กบกระโดดลงไปว่ายน้ำในจุดๆ ต่อไปหน้าที่92นะคะ หน้านี้จะให้คิดวิเคราะห์นะคะนำตัวอักษรในภาพเขียนลงในช่องว่างหน้าข้อความที่ตรงกับภาพมาดูตัวอักษรในภาพก่อนก็คือมีกอไก่ขอไข่คอควายงองูและ ภาพสุดท้ายคือจอจานนะคะเรามาดู ข้อความ ข้อที่1ก่อนเนาะมีทั้งหมด5ข้อนะคะมาดูข้อความก่อน หนูกับกบ คุยกันถูกคอข้อที่1หนูกับกบคุยกันถูกคอให้เด็กๆเลือกสิคะว่าภาพใดนั้นตรงกับข้อความโดยเอา ตัวอักษรมาเติมนะคะข้อที่2หนูกับกบผูกตีนติดกันข้อที่2หนูกับกบผูกตีนติดกัน ข้อที่3กบกระโดดลงไปในน้ำ ข้อที่3กบกระโดดลงไปในน้ำ ข้อที่4หนูขาดใจตายในน้ำ ข้อที่4หนู ขาดใจตายในน้ำ ข้อที่5เหยี่ยวโฉบลงมาจะกินหนู ข้อที่5เหยี่ยวโฉบลงมาจะกินหนู เมื่อเด็กๆนำตัวอักษรเติมเสร็จแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดเรียนรู้คำศัพท์ เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความ มาดูคำศัพท์ด้วยกันนะคะกอะนอกัน กอีนอกิน วอายอวายวายเอกวาย หออารอหารรอเรือเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรากับ แม่กลนะคะ เหมือนตัวนอหนูสะกดนะคะ เหมือนหออานอหารเลยเนาะแต่คำว่าหารคือการแบ่งครึ่งแบบเท่าๆกันนะคะใช้ตัวรอเรือสะกด บออากอบาก พอเอือนอเพื่อนเพื่อนเอกเพื่อนดอโอดอโดดทออุงอทุ่งทุ่งเอกทุ่ง มาดูข้อที่1หาจุดจุด ข้อที่2คุย เป็นไง ข้อที่3จุดจุดรักข้อที่4ลำจุดจุดข้อที่5กระจุดจุดข้อที่6อาจุดจุดข้อที่7จุดจุดแล้วก็น้ำข้อที่8จุดจุดนา มาดูข้อที่1ก่อนหาจุดจุดหาอะไรเอ่ยหากันหากินหาไหว้ หาหาร หาบากหาเพื่อนหาโดดหาทุ่งให้เด็กเติมคำแล้วให้มันได้ใจความนะคะ แปลว่าหาอะไรเอ่ย หากินนะคะคำแรกข้อแรกเลยเนาะหากิน นอกนั้นเด็กๆทำเองนะคะคำก็เป็นคำที่คุ้นเคยใน เรื่อง หนูกับกบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึก อ่าน เรื่องหนูกับกบนะคะซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบ โดยเปิดจากคลิปวิดีโอครูปอยนะคะแล้วก็ฝึกอ่านตามนะคะ ลากันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ